Gee Star.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับเรื่องราวของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกม 8 บิตนะครับแน่นอนว่าเกม 8 บิตนะครับฟังดูแล้วอาจจะไม่ค่อยน่าเล่นเพราะว่าภาพกราฟิกนั้นมันดูล้าสมัยมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับในยุคสมัยของเขานะครับหรือประมาณปี 1980 นะครับแน่นอนว่าเกมพวกนี้นั้นมีคุณค่าอย่างมากนะครับแล้วก็ทำให้มีความสุขอย่างมากนะครับทั้งการเล่นกับเพื่อนนะครับหรือว่าการเล่นกับพ่อแม่หรือว่าเล่นคนเดียวก็สนุกได้เช่นกันนะครับแล้วก็ซึ่งหากเปรียบเทียบนะครับว่าในสมัยนี้นั้นเด็กๆนะครับก็จะสามารถเล่นเกมในมือถือได้ใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าเด็กๆในสมัยนั้นนะครับไม่มีความบันเทิงอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็จะมีเครื่องเกมนี่แหละครับที่มาเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งนะครับของเราเด็กๆและเป็นความบันเทิงที่ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับเพราะว่าการที่จะได้เล่นเกมเหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยเพราะว่าเด็กๆในสมัยนั้นนะครับต้องทำการบ้านเสร็จก่อนพอการที่จะเล่นเกมในสมัยนั้นนะครับยากมากๆเลยเพราะว่าพ่อแม่นะครับเขาไม่ค่อยอยากให้ลูกเล่นเกมนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นนะครับการเล่นเกมนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันต้องต่อออกทีวีใช่ไหมล่ะครับแล้วหากที่บ้านนะครับเขาต้องการดูทีวีนะครับก็อดเล่นใช่ไหมล่ะครับก็ต้องรอให้คนที่บ้านนั้นไม่ดูทีวีก่อนแล้วเราถึงจะมานั่งเล่นเกมได้เพราะว่ามันต้องต่อออกทีวีใช่ไหมล่ะครับอย่างไรก็ตามนะครับยังมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่เด็กๆหลายคนนั้นแอบทำนะครับนั่นก็คือตอนดึกๆนะครับแอบย่องลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็มาต่อเล่นเกมนะครับดึกๆนะครับแล้วก็พอพ่อแม่ลงมานะครับก็รีบปิดแล้วครับแล้วก็รีบไปซ่อนตัวนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับเกิดขึ้นบ่อยๆเลยนะครับสำหรับเด็กๆในยุคสมัยนั้นนั่นเองซึ่งแอดมินก็เคยทำมาก่อนนะครับก็ตลกดีนะครับเมื่อนึกถึงสมัยนั้นนั่นเอง โดยที่เกม 8 บิตนั้นมีมากมายเลยนะครับเพราะว่าเครื่อง Famicom หรือเครื่องขาวแดงตัวนี้นะครับมีเกมที่ฮิตมากๆเลยนะครับและเยอะมากๆด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะย่อลงมาเพียงแค่10เกมเท่านั้นนะครับที่น่าสนใจและจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ และสำหรับเกมแรกนะครับก็คือ Super Mario ใช่ไหมล่ะครับเกมนี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งนะครับเป็นเกมแรกเพราะว่าใครๆนะครับเมื่อเอ่ยถึงเครื่อง Famicom นะครับก็ต้องนึกถึง Mario นั่นแหละเพราะว่าทุกคนก็ต้องเล่นเกมนี้นะครับหรือว่าอาจจะรู้จักเกมนี้เป็นเกมแรกๆในการเล่นเครื่องเกม Famicom นั่นเอง ซึ่งเกม Mario นะครับที่อยู่ในเครื่อง Famicom นั้น มีด้วยกัน3ภาคนะครับซึ่งเกมนี้นะครับเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่ปี 1985 แล้วนะครับแต่เมื่อได้เล่นเกมนี้ทีไรนะครับสนุกสนานอย่างมากเลยนะครับมันก็ดีมากๆเลยนะครับเวลาเราเล่นเพราะเกมนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่ามีอายุมากถึง40 ปีแล้วนะครับเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นเกมที่มีความเก่านะครับแล้วก็ต่อมานะครับ Nintendo ก็ได้นำเกมนี้นะครับมาปัดฝุ่นมากมายนะครับแล้วก็ยังคงอยู่ในปัจจุบันอีกด้วยนั่นเอง เกมที่2นะครับ Pac-Man ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเกม Pac-Man นั้นเป็นเกมสุดคลาสสิกเกมหนึ่งนะครับที่เคยสร้างปรากฏการณ์ฮิตไปทั่วโลกแล้วนะครับซึ่งเกมนี้นั้นไม่ใช่เกมที่อยู่ในเครื่อง Famicom มาก่อนนะครับแต่เป็นเกมที่อยู่ในเครื่อง arcade นะครับหรือเกมตู้แล้วก็นำมาบรรจุลงในเครื่องเกม Famicom นั่นเองซึ่งเกมนี้นั้นประสบความสำเร็จในเครื่อง arcade มาก่อนนะครับแล้วก็ต่อยอดนะครับเอามาใส่ในเครื่อง Famicom ทำให้เรานั้นได้เพลิดเพลินอยู่กับเกมนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินหยอดเหรียญหยอดเหรียญนะครับแล้วก็สนุกสนานได้ทั้งวันเลยทีเดียว ส่วนเกมนี้นั้นก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีนะครับแล้วก็เขาก็จะมาฆ่าเราใช่ไหมนะครับแต่เรานั้นก็พยายามจะงับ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 จุดนะครับแล้วก็จะมีจุดเหมือนลูกพลังนะครับเราไปงับปุ๊บแล้วเราก็ไปกินตัวผีนี้นะครับแล้วเราก็พยายามงับจุดให้ครบนะครับแล้วก็ชนะไปนั่นเอง เกมที่3นะครับ Final Fantasy ว้าวเกมนี้นะครับเมื่อพูดถึงก็คงจะรู้คุ้นเคยและรู้จักกันดีนะครับ ในเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเกม Final Fantasy นั้นเป็นเกมยุคแรกๆเลยนะครับของเครื่อง Famicom ซึ่งสร้างมายาวนานแล้วนะครับแต่ในภาคแรกๆนะครับก็อาจจะยังมีแฟนคลับที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกมในสมัยนั้นนะครับมี save ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เกม Final Fantasy นะครับต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆนะครับถึงจะซื้อมาเพราะว่าตลับเกมสมัยก่อนนะครับก็ถ้าเป็นเกมที่ save ได้ใช่ไหมล่ะครับก็จะเป็นตลับเกมที่แยกเดี่ยวซึ่งก็แพงมากๆใช่ไหมล่ะครับในสมัยนั้นนะครับเด็กน้อยนะครับ ขอพ่อแม่ซื้อเกมนะครับกว่าจะขอได้นะครับก็ต้องซื้ออะไรที่มันคุ้มๆใช่ไหมล่ะครับซื้อตลับเกมแบบรวมๆนะหลายๆเกมนะครับเล่นให้มันคุ้มๆอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเกมในสมัยนั้นเนี่ยแพงมากๆก็เท่ากับเกมในสมัยนี้นะครับแต่ว่าเกมในสมัยนั้นแพงจริงๆนะครับตลับเกมหนึ่งก็เป็นพันนะครับซึ่งณตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาท20 บาทเองนะครับแต่ว่าเกมเป็นพันนะครับมันก็ถือว่าเงินมันค่อนข้างต่างกันกับสมัยนี้นั่นเอง กลับมาที่ Final Fantasy นะครับ Final Fantasy นั้นเป็นเกมแนว RPG นะครับ RPG นั้นเป็นยังไงนะครับ RPG นั้นก็เป็น Adventure นะครับหมายถึงว่าเรานั้นท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆนะครับตามแมปที่เขาวางเอาไว้นะครับแล้วก็มีการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็มีการ action นะครับต่อสู้นะครับเก็บเลเวลต่างๆนะครับซึ่งในการต่อสู้ของเกม Final Fantasy นั้นจะเป็นแนว Turn Based นะครับหมายความว่าจะมีตัวศัตรูนะครับอาจจะมี2ถึง3ถึง4ตัวนะครับหรือไม่ก็หัวหน้า1ตัวนะครับแล้วก็ทีมของเรานะครับก็จะมี4ตัวละครด้วยกันนะครับ Turn Based ก็คือ ตาฉันก่อนตาเธอตาฉันตาเธออะไรอย่างเงี้ยนะครับตาเราตีก่อนแล้วก็เขาตั้งรับได้เขาก็ตีเราคืนอะไรแบบนี้นะครับว่าเป็นการ turn-based นะครับแต่ว่าเกม Final Fantasy นะครับก็มีความเป็นเสน่ห์อย่างมากเลยนะครับเพราะว่า ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าแฟนตาซีใช่ไหมล่ะครับเขาก็จะมีเวทมนต์นะครับมีนักดาบมีสายฮิลนะครับสายต่อสู้สายปล่อยพลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมาทำให้เรานั้นสามารถที่จะใช้งานนะครับตัวละครเพื่อต่อสู้กับศัตรูได้อย่างสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะครับ เกมที่ 4 นะครับ Kirby Adventure นะครับเจ้าลูกกลมๆสีชมพูนะครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ กลมๆน่ารัก มันเป็นยังไงนะครับ เกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนวผจญภัยน่ารักน่ารักนะครับ ตัวเคอร์บี้นั้นนะครับถือว่ามีอายุที่น้อยที่สุดนะครับในการจัดอันดับนี้ เพราะว่าเกมนี้นั้นเกิดขึ้นนะครับในปี 1993 นะครับ ซึ่งปี 1990 นั้นก็คือคนละยุคแล้วนะครับ เป็นยุค 90 แล้ว แต่ว่าเกม Famicom นั้นก็มีตั้งแต่ยุคปลายๆ70 ถึง 80 ซึ่งก็เก่ากว่านะครับ เป็น 10 ปีเลยนะครับ และเกมนี้นั้นนะครับ เป็นเกมที่มีตัวละครสีชมพูกลมๆนะครับ เดินไปมาตามด่านต่างๆนะครับ สามารถอัปเกรดติดอาวุธได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูดศัตรูเข้าไปในตัว เพื่อตีบอสในแต่ละด่านนะครับให้ได้ โดยคุณสมบัติของศัตรูแต่ละตัวนะครับก็ต่างกันออกไปด้วยเช่นกัน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในลูกเล่นที่ทำให้เกมเคอร์บี้นี้นะครับน่าติดตามและน่าเล่นมากๆเลยนะครับ หากคุณผู้ชมนะครับอยากเล่นนะครับ ก็ไปติดตามเล่นกันได้นะครับ เกมนี้สนุกมากๆจริง ๆ เกมที่ 5 นะครับ Excite Bike นะครับ เกมนี้นะครับเมื่อเห็นแล้วก็ต้องรู้สึกจำได้แน่ๆเลยนะครับ เกมนี้นี่ใครไม่เคยเล่นนี่ก็ถือว่าไม่ได้นะครับยุคนั้นนี่ต้องมีนะครับ เป็นเกมที่ไม่ได้มีขนาดไฟล์ใหญ่มากๆนะครับ ก็จะถูกบรรจุในพวกเกมที่มันเป็นตลับรวมๆนะครับ เกมนี้ก็ มีไว้ติดบ้านแน่นอน แน่นอนว่าเกมนี้นั้นเป็นเกมแข่งมอเตอร์ไซค์เกมแรกๆของวัยเด็กทุกคนนะครับ แถมยังมีสิ่งกีดขวางนะครับ มีท่ายาก มีเดินต่างๆนะครับ สารพัดอุปสรรค จะมีชีวิตเป็นอมตะในเกมนะครับ เพราะไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนนะครับ ก็ไม่ตายนะครับ แต่ว่าจะเสียเวลานั่นเอง ซึ่งเกมนี้นั้นมีความสนุกสนานอย่างมากนะครับ แล้วก็ได้ challenge ตัวเองนะครับในการแข่งขันด้วยนะครับ ก็ต้องฝึกฝนกันอย่างพอสมควรนะครับ มี skill แน่นอนนะครับ เกมนี้ว่าต้องกระโดดยังไงนะครับ แล้วก็ รองรับท่ายังไงนะครับ ให้มันลงไปในจังหวะที่ทางลาดชันลงไปนะครับ สนุกสนานอย่างมากนะครับ เกมนี้ไม่เล่นไม่ได้เลยนะครับ เกมที่ 6 นะครับ Donkey Kong เกมนี้นะครับเมื่อดูแล้วก็จะเห็นตัวละครมาริโอใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนว่าจะเป็นการนำตัวมาริโอนะครับมาสู้กับคิงคองนะครับ แล้วก็ไปช่วยนางเอกนะครับ ก็คล้ายๆกับเกมมาริโอทั่วไปนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนตัวร้ายเป็นคิงคองนั่นเอง ส่วนเกม Donkey Kong นะครับเป็นเกมผจญภัยที่มีอายุกว่า 40 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในปี 1981 นะครับ แต่ว่าเกมนี้นั้นไม่ใช่เกมที่ถูกลงใน Famicom อย่างเดียวนะครับ เป็นเกมที่โด่งดังมาแล้วนะครับ ในเกมตู้หรือ arcade นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ถูกนำมาบรรจุในเกม Famicom นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ เกมนี้นั้นประสบความสำเร็จแบบถล่มทลายนะครับ ซึ่งออกมาถึง 11 ภาคด้วยกันนะครับ และเจ้าดองกี้คองนี้นะครับ เป็นลิงตัวร้ายในเกมของมาริโอนะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับได้ทำการลักพาตัวพอลีนหรือนางเอกของเรื่องนะครับ ดังนั้นภารกิจของเรานะครับ คือการล้มเจ้าตัวลิงนี้ให้ได้ และพาพอลีนหรือนางเอกของเรากลับมาอย่างปลอดภัยนั่นเอง เนื้อเรื่องก็ดูง่ายๆนะครับแต่ว่าลีลาการเล่นของเกมนั้น ก็มีความแปลกใหม่นะครับเพราะว่าลิงนั้นจะโยนถังนะครับถังไม้โอ๊กไหลมาตามทางลาดชันนะครับเราก็ต้องกระโดดหลบถังนะครับแล้วก็อาจจะมีระเบิดอาจจะมีอาวุธต่างๆนะครับปามาด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องหลบให้ได้มันก็มีเสน่ห์ของเขานะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ไปหามาเล่นได้นะครับเกม Donkey Kong นี้ก็สนุกสนานทุกภาคเลยทีเดียวนะครับ เกมที่ 7 นะครับ The Legend of Zelda นะครับชื่อนี้นะครับคุ้นเคยอย่างมากนะครับ Zelda เกม Zelda นั้นเป็นเกมที่มีการผสมผสานนะครับรูปแบบการเล่นมากมายระหว่างแอคชั่นผจญภัย แล้วก็ปริศนาและสายลับนะครับซึ่งการหลอมรวมต่างๆนี้นะครับก็มีความสนุกสนานอย่างมากนะครับโดยตัวละครที่เป็นตัวนำนะครับคือชื่อว่าลิงนะครับเขานั้นได้รับมอบหมายนะครับให้ไปช่วยเจ้าหญิงเซลดานะครับแห่งอาณาจักรไฮโรนะครับและมีกามอนนะครับเป็นศัตรูหลักของเกมที่เราจะต้องเอาชนะไปให้ได้นะครับซึ่งถือว่าเกมนี้นั้นมีความสนุกสนานนะครับแล้วก็มีความซับซ้อนอย่างมากเลยนะครับเกมนี้นั้นถูกวางขายนะครับตั้งแต่ปี 1986 แล้วนะครับมีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเกมนี้นั้นถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะครับตามเครื่องต่างๆนะครับของ Nintendo ก็ทำให้เกม Zelda นั้นอมตะมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าอมตะนะเพราะว่าปัจจุบันนั้นก็ยังมีเกมนี้นะครับถูกพัฒนาแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับในเครื่อง Nintendo Switch นะครับก็เป็นเกมที่สนุกสนานมากๆเลยนะครับแอดมินก็เคยเล่นมาแล้ว เกมที่ 8 นะครับ Metroid นะครับ แน่นอนว่าเกมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมตะลุยด่านนะครับสุดมันยุคแรกๆนะครับโดยเกมนี้นั้นโดดเด่นอย่างมากนะครับด้วยการใช้ตัวเอกเป็นผู้หญิงนะครับออกไปผจญภัยกับ monster ในอวกาศโดยมีอาวุธคู่กายนะครับเป็นเพียงการยิง power beam เท่านั้นแต่เรานะครับก็ยังสามารถเก็บไอเทมนะครับเพื่ออัพ skill ของเราได้ซึ่งเกมนี้นั้นมีกราฟิกที่ถือว่าทำได้ดีในสมัยนั้นเลยนะครับและถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เด็กๆทุกคนนั้นต้องเคยผ่านมือและผ่านตามาแล้วนั่นเอง และเกมนี้นะครับก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะครับตามยุคตามสมัยของเครื่องเกมนะครับก็ตั้งแต่ยุค Famicom จนถึงยุค Nintendo Switch นั่นเอง เกมที่ 9 นะครับ Mega Man นะครับเดิมทีนั้นมีชื่อว่า Rockman ซึ่งเป็นเกมตะลุยด่านล่าบอสนะครับของหุ่นยนต์สีฟ้า ที่สามารถยิงปืนไฟออกมาจากมือได้นะครับถ้าถามว่าฮิตขนาดไหนนะครับก็ตอบได้เลยว่ามากนะครับเด็กผู้ชายทุกคนก็ต้องเล่นนะครับเกมนี้นั้นฮิตมากๆเลยนะครับแน่นอนว่าเกมนี้นั้นถูกผลิตออกมาในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันมากมายนะครับตั้งแต่เวอร์ชัน Mega Man ธรรมดานะครับก็มีหลายภาคแล้วก็มีภาค Mega Man X อีกด้วยนะครับก็จะมีหลายภาคเช่นกันนะครับเกมนี้นะครับถูกวางขายไปแล้วกว่า 30 ล้านชุดนะครับทำให้ขึ้นแท่นนะครับเป็นเกมชุดที่ทำรายได้มากที่สุดของบริษัท Capcom ผู้พัฒนาเกมนี้เลยก็ว่าได้นั่นเอง และเกมที่ 10 นะครับ Galaga นะครับและเกมนี้นะครับก็เป็นเกมยิงเลเซอร์ตะลุยอวกาศนะครับซึ่งจะให้ผู้เล่นอย่างเรานะครับควบคุมยานอวกาศที่บินอยู่ทางด้านล่างนะครับของหน้าจอและในแต่ละด่านนั้นก็จะมีศัตรูนะครับค่อยๆบินเข้ามาหาเราและโจมตีให้ยานเราพังนะครับและเกมนี้นั้นผู้เล่นนะครับจำเป็นต้องมี skill ในการหลบหลีกนะครับแล้วก็ยิงสวนศัตรูด้วยนะครับเพื่อที่จะผ่านด่านในแต่ละด่านไปให้ได้นั่นเองก็มีความสนุกอย่างมากเลยนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งในเกมที่มีเป็นร้อยๆเกมเลยนะครับสำหรับเครื่อง Famicom นะครับแน่นอนว่าในโอกาสถัดๆไปนะครับแอดมินก็จะนำเกมอื่นๆนะครับที่ไม่ได้พูดถึงนะครับมานำเสนออีกนะครับก็จะมีมากมายกว่านี้อีกนะครับแล้วก็อาจจะนำเกมเหล่านั้นนะครับมาพูดคุยกันอีกนะครับเพราะว่าเกมเหล่านี้นะครับมีความคลาสสิกอย่างมากนะครับแล้วก็มีความน่าเล่นมากๆเลยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากเล่นนะครับก็ไปหาโหลดมาได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนั้นมี emulator เกมเก่าๆนะครับก็หาเล่นได้ save ได้ ซึ่งปัญหาของเด็กในสมัยนั้นนะครับการเล่นเกมอะ save ไม่ได้นะครับ save ไม่ได้หมายความว่าไงก็ต้องเล่นมันจนกว่าจะจบเกมครับมันก็ยากนะเพราะว่าเวลาเราก็อาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันเนาะในการเล่นเกมหนึ่งเพราะว่ามันก็ยากเนาะเล่นพอตายปุ๊บก็เล่นใหม่กว่าจะจบนะครับแต่เด็กสมัยนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับ save เล่นไปเรื่อยๆ save เล่นไปเรื่อยๆ save ก็อาจจะจบง่ายกว่านะครับแต่สมัยนั้นต้องใช้ฝีมืออย่างมากเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้มีหลายๆเกมนะครับที่ติดค้างอยู่นะครับแล้วก็เล่นไม่จบนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับเพิ่งจะเล่นหลายๆเกมนะครับจบในช่วงระหว่างที่มันมีอีมูนี่แหละในสมัยปัจจุบันนี่แหละผมก็เป็นนะครับเมื่อก่อนนี้ผมเล่นเกมยานยิงไม่จบนะครับซึ่งตอนนั้นก็ถือว่ายากนะ หลายๆเกมเลย จะไม่ขอเจาะจงชื่อเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ แต่ว่ามันเล่นยากมากๆเลยนะครับก็เพิ่งมาจบในสมัยปัจจุบันนี่แหละครับเพราะว่าเล่นไปนะครับไม่ผ่านก็ save ไปก่อน save ไปแล้วก็ save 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 อะไรเงี้ยจนกว่าจะจบก็จบจริงๆนะครับถือว่าอีมูก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับนอกจากเราจะได้เล่นเกมเก่าๆแล้วนะครับที่อยู่ในแพลตฟอร์มใหม่ๆเนาะ เราจะได้โกงมันอีกด้วยนะครับโกงนี้ที่นี่หมายความว่าไม่ได้โกงเรื่องแบบอมตะหรืออะไรนะ แต่โกงเรื่องของแบบว่าเราสามารถที่จะ snap ช่วงเวลานั้นได้ปึ๊บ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 ให้มันแบบโอเคอะไรเงี้ยเหมือนเรารู้อนาคตแล้วว่าเราจะต้องหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาอย่างเงี้ย ก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้เราได้ผ่านไปได้คือมันไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้อง มาเสียหน้ากับการที่จะเอาชนะเกมให้ได้นะเพราะว่าเกมพวกนี้มันเคยผ่านมาแล้วนานแล้วด้วยเราก็แค่อยากจะรู้ว่าฉากสุดท้ายของเกมเป็นยังไงจบยังไงแค่นั้นแหละครับนั่นแหละคือสิ่งที่เด็กๆในสมัยนั้นหรือว่าแอดมินเนี่ยต้องการเพียงแค่นี้เลยนะครับเพียงแค่อยากจะพิชิตเกมนี้ให้ได้แค่นั้นเองจบนะครับไม่ว่าจะวิธีการไหนก็ตามนะครับขอให้มันเล่นจบถือว่าพอใจแล้วอะไรเงี้ยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับก็คงจะไปเจอกันต่อในคลิปต่อๆไปนะครับมีอีกมากมายเลยเพราะว่าแอดมินก็เป็นคนเล่นเกมเนาะ มีเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะหมดเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับไม่รู้จะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินนะครับในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย